รวมข้อมูลของบรรดาเหล่าดาวฤกษ์มวลมาก Hypergiant Star ที่ส่องสว่างอยู่บนฟากฟ้าในยามค่ำคืน เริ่มจากดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงิน Hypergiant Pistol Star หรือดาวปืนพก มันเป็นดาวฤกษ์ Hypergiant ที่มีอายุยังน้อย อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ปีแสง ในทิศทางกลุ่มดาวคนยิงธนู ซาจิทาเรียส ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ประเภทที่พบเห็นได้ยาก และมีอัตราการสูญเสียมวลที่สูงเป็นอย่างมาก เนื่องจากตัวดาวมีการปลดปล่อยลมดาวฤกษ์ stellar wind ที่มีความรุนแรงเป็นอย่างมาก ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดว่า ดาวฤกษ์ Hypergiant ดวงนี้ เมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว มันได้เกิดการประทุของลมดาวฤกษ์ stellar wind ซึ่งมีการปลดปล่อยมวลสารออกมาในปริมาณที่มากถึง สิบ เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา โดยมันถูกกำหนดค่าความส่องสว่างให้อยู่ในระดับ zero ของระบบการจำแนกดาวฤกษ์ Stellar Classification ลักษณะปรากฏของตัวดาว จะต้องมีค่าความส่องสว่างที่สูงมาก ซึ่งจะต้องมีสเปกตรัมที่บ่งบอกถึงความไม่เสถียรบริเวณชั้นบรรยากาศ และตัวดาวก็จะต้องมีการสูญเสียมวลในปริมาณที่สูงมากๆ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ดาวฤกษ์ Hypergiant ที่ไม่ใช่ดาวฤกษ์ยักษ์แดง Red Supergiant จะมีค่าความส่องสว่างที่เท่ากัน หรือสูงกว่า ดาวฤกษ์ยักษ์แดงที่มีสเปกตรัมในระดับเดียวกัน โดยดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงิน Hypergiant Pistol Star มันเป็นดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินที่มีความสว่างไสวอย่างยิ่ง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในดาวฤกษ์ที่ส่องสว่างและมีมวลมากที่สุด เท่าที่มีการตรวจพบในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา และมีความสว่างมากถึง สามจุดสาม ล้านเท่าของดวงอาทิตย์เรา ซึ่งจะสามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า ถ้าไม่ใช่เพราะกลุ่มฝุ่นระหว่างดวงดาว ที่อยู่ใกล้กับบริเวณใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือก คอยดูดซับแสงที่มองเห็นได้เกือบทั้งหมดเอาไว้นั่นเอง และมันยังเป็นหนึ่งในดาวฤกษ์มวลมากที่มีอายุน้อย ภายในกระจุกดาวห้าดวง ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวคนยิงธนู ซาจิทาเรียส บริเวณใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกเรา โดยตั้งชื่อดาวฤกษ์ดวงนี้ ตามรูปร่างของปืนพก พิทอล และต่อไปจะเป็นข้อมูลของดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจล หรือเบต้าโอไรออน ซึ่งทางช่องเองให้ความสนใจกับดาวฤกษ์ดวงนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจล ถึงแม้ว่าตัวดาวจะยังอยู่ในสภาวะเสถียร แต่ขนาดของมันนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกดาวฤกษ์ยักษ์แดง เรดไจแอนท์เลยแม้แต่น้อย ส่วนข้อแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์ยักษ์แดง กับดาวฤกษ์ที่ยังอยู่ในสภาวะสมดุลอุทกสถิต Hydrostatic Equilibrium ซึ่งเป็นสภาวะที่เกิดขึ้น เมื่อมีแรงกดจากความโน้มถ่วงมีค่าเท่ากับความดันในทิศทางตรงกันข้าม ที่สามารถคงความเสถียรอยู่ได้ โดยจุดที่น่าสนใจก็คือ เรื่องของขนาด เพราะดาวฤกษ์ยักษ์แดงเรดไจแอนท์ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาท้ายๆของวิวัฒนาการดาวฤกษ์ ชั้นบรรยากาศรอบนอกจะลอยตัว และเบาบางมาก ซึ่งนั่นจะทำให้รัศมีของตัวดาว ขยายใหญ่ขึ้นมาก และอุณหภูมิบนผิวก็ลดต่ำลง อาจอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน องศาเซลเซียส หรือน้อยกว่านั้น ส่วนภาพปรากฏของดาวฤกษ์ยักษ์แดง จะมีสีตั้งแต่สีเหลืองส้ม ไล่ไปจนถึงสีแดง ถ้าหากว่าดวงอาทิตย์ของเรานั้น อยู่ในสภาวะดาวฤกษ์ยักษ์แดงแล้วล่ะก็ ขนาดของมันก็อาจจะแผ่ขยายรัศมีออกมา จนสามารถกลืนกินโลกของเรา หรืออาจรวมถึงดาวอังคารเลยก็เป็นได้ ซึ่งขนาดของดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจล มันยังไม่ถึงเวลาที่จะกลายสภาพไปเป็นดาวฤกษ์ยักษ์แดงเรดไจแอนท์แต่ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอันใหญ่โตมโหฬารของมัน ยังติดท็อปสิบของดวงดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่นักดาราศาสตร์สามารถตรวจพบ ซึ่งถ้าหากว่านักดาราศาสตร์สามารถนำเอาดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจล มาแทนที่ดวงอาทิตย์ของเราได้ นั่นจะทำให้เขตอยู่อาศัยได้ Habitable Zone หรือระยะวงโคจรที่เหมาะสมต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต ก็จะต้องขยายไกลออกไปอีก หรือก็คือ ระยะวงโคจรของโลกของเรานั้น จะต้องถอยห่างไกลออกไปราวๆหนึ่งปีแสงกันเลยทีเดียว ซึ่งคิดเป็นหนึ่งในสี่ของระยะทางจากดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ของเรามากที่สุด นั่นคือกลุ่มของระบบดาว อัลฟาแซงทูรี ที่ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์จำนวนสามดวง คือ ดาวอัลฟาแซงทูรี เอ ดาวอัลฟาแซงทูรี บี และดาวฤกษ์แคระแดง พล็อกซิมาแซงทูรี ซึ่งการที่โลกของเราจะต้องถอยห่างไกลออกไปมากขนาดนั้น เป็นเพราะว่าดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจลนั้น มีการปลดปล่อยพลังงานความร้อน และลมสุริยะอนุภาคพลังงานสูง พร้อมด้วยรังสีที่เป็นอันตรายออกมาในทุกย่านความถี่ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลก ในปริมาณที่มากกว่าดวงอาทิตย์ของเราหลายล้านเท่า ลักษณะและองค์ประกอบทางกายภาพของดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจล มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่โตถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านกิโลเมตร มีอุณหภูมิพื้นผิวประมาณ หนึ่งหมื่น องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนเป็นสองเท่าของดวงอาทิตย์ของเรา และมันยังเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวนายพราน โอไรออน ซึ่งจะพบเห็นมันได้ในทางซีกโลกเหนือ ตอนช่วงเช้ามืด ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน โดยดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจล มันเป็นดาวที่สว่างที่สุดเป็นลำดับที่หกบนท้องฟ้า เท่าที่นักดาราศาสตร์สามารถตรวจพบได้ ซึ่งภายในกลุ่มดาวนายพราน โอไรออน มีดาวฤกษ์ที่สว่างมากๆอยู่หลายดวง และดาวสามดวงที่ประกอบกันเป็นเข็มขัดนายพราน โอไรออนเบลต์ จะเป็นดาวที่มีค่าความส่องสว่างในระดับปานกลาง แต่ก็สามารถสังเกตเห็นได้ง่าย ซึ่งภายในกลุ่มดาวนายพรานแห่งนี้ ถึงแม้จะมีดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจล เป็นดาวที่สว่างไสวที่สุด แต่ดาวที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ ดาวฤกษ์ยักษ์แดงบีเทลจุย ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวสามดวงของดาวสามเหลี่ยมฤดูหนาว ที่ประกอบไปด้วย ดาวฤกษ์ยักษ์แดงบีเทลจุย ดาวซิริอุส และดาวโปรซิออน โดยดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจล ถึงแม้ตามการจัดลำดับดาวของเบเยอร์ Bayer Designation มันจะใช้รหัสว่า เบต้าโอไรออน แต่มันกลับมีความส่องสว่างที่มากกว่าดาวฤกษ์ยักษ์แดงบีเทลจุย ที่ได้รหัสว่า อัลฟาโอไรนิสเสียอีก ส่วนข้อมูลของดาวฤกษ์ยักษ์แดง บีเทลจุย มันเป็นเพื่อนร่วมกลุ่มดาวนายพรานที่มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย โดยดาวฤกษ์ยักษ์แดงบีเทลจุย หรืออัลฟาโอไรนิส มันเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างไสวที่สุดเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ในท้องฟ้ายามค่ำคืน และสว่างที่สุดเป็นอันดับที่สองในกลุ่มดาวนายพรานโอไรออน รองลงมาจากดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินไรเจล โดยเส้นผ่านศูนย์กลางของดาวฤกษ์ยักษ์แดงบีเทลจุยนั้น มีขนาดที่ใหญ่โตถึง หนึ่งพัน เท่าของขนาดดวงอาทิตย์เรา แต่อุณหภูมิพื้นผิวของมันนั้น กลับมีความร้อนเพียง สามพันห้าร้อย องศาเซลเซียสเท่านั้น โดยมันอยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ หกร้อยสี่สิบ ปีแสง มันเป็นดาวฤกษ์ดวงแรกนอกระบบสุริยะที่นักดาราศาสตร์สามารถตรวจวัดขนาดของมันได้สำเร็จในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และยังเป็นดาวฤกษ์ดวงแรกที่นักดาราศาสตร์สามารถถ่ายภาพชั้นบรรยากาศของมันได้ ส่วนสีของดวงดาวที่เปลี่ยนไปนั้น เกิดมาจากอุณหภูมิที่ลดลงบริเวณชั้นนอกของดาว ในขณะที่เกิดการขยายขนาดออกไป ซึ่งในบางครั้งก็จะไม่มีความเสถียร ซึ่งทำให้อุณหภูมิ ขนาด และค่าความส่องสว่างของมันไม่คงที่นั่นเอง โดยดาวฤกษ์ยักษ์แดงบีเทลจุยมันมีการเปลี่ยนแปลงความสว่างจากจุดที่สว่างที่สุด ไล่ไปจนถึงจุดที่เลือนลางที่สุด แล้วจึงค่อยๆกลับมาส่องสว่างที่สุด ในทุกๆห้าปี และลำดับถัดไปคือ ดาวซิริอุส หรือ อัลฟาแคนิสเมเจอริส เพื่อนร่วมกลุ่มดาวนายพราน มันมีน้ำหนักมวลประมาณสองเท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา และมีอุณหภูมิพื้นผิวอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย องศาเซลเซียส มันเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน ซึ่งสามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ห่างไกลออกไป สองจุดหก พาเซก หรือประมาณ แปดจุดหก ปีแสง โดยระบบดาวซิริอุส ถือว่าเป็นระบบดาวเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะที่สุดกลุ่มหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งระบบดาวซิริอุสนี้ มีอายุเก่าแก่ราวๆ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านปี ซึ่งแต่เดิมองค์ประกอบของระบบดาว จะมีดาวฤกษ์สีน้ำเงินที่มีความส่องสว่างเป็นอย่างมากจำนวนสองดวง และดวงที่มีมวลมากที่สุดคือดาวซิริอุสบี แต่ว่ามันได้ทำการเผาผลาญเชื้อเพลิงที่มีอยู่ไปจนหมด และกลายสภาพไปเป็นดาวฤกษ์ยักษ์แดง เรดไจแอนท์ ก่อนที่มันจะมีการหดตัวเล็กลง จนกลายไปเป็นดาวแคระขาว อย่างที่เห็นได้ในปัจจุบัน ตั้งแต่เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีที่แล้ว และต่อไปจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจของดาวหมาป่า วูฟราเยสตา ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองสี่ มันถูกตรวจพบได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยนาย พอล ดับเบิลยู เมริน นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน ซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านอันตรกิริยาระหว่างสสาร กับรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สเปกโตรสโกปี ดาวหมาป่าวูฟราเยสตา มันเป็นดาวฤกษ์ประเภทที่หาพบได้ยาก ซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง สามสิบสาม เท่า เนื่องจากตัวดาวชนิดนี้ มันมีการสูญเสียมวลที่รวดเร็วเป็นอย่างมาก ซึ่งเร็วกว่าดวงอาทิตย์เราถึง สิบ เท่า นั่นจะทำให้ตัวดาวสร้างแรงผลัก ปลดปล่อยก๊าซที่มีค่าสเปกตรัมที่ผิดปกติจำนวนมากออกสู่ห้วงอวกาศ และมันยังเป็นดาวฤกษ์ที่ใกล้สิ้นอายุขัย ซึ่งมีแนวโน้มว่ามันจะยุบตัวลงจนกลายไปเป็นหลุมดำ โดยพื้นผิวร้อนจัดของมันมีอุณหภูมิสูงถึง สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบหก องศาเซลเซียส อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ปีแสง ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวลูกธนู ซาจิสตา โดยมันถูกล้อมรอบไปด้วยเมฆแก๊สเนบิวลาที่เกิดมาจากการแผ่กระจายของลมดาวฤกษ์ stellar wind ในรูปแบบที่เป็นวงแหวนที่ประกอบด้วยมวลสารแก๊สร้อน และกระแสของอนุภาคประจุไฟฟ้า ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากชั้นบรรยากาศรอบนอกของดาวหมาป่า วูฟราเยสตา ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองสี่ ส่องแสงสว่างล้อมรอบตัวดาว ซึ่งถูกเรียกว่า เนบิวลา เอ็ม หนึ่ง หกเจ็ด ซึ่งเมฆแก๊สเนบิวลาพวกนี้ได้ดูดซับเอาแสงสว่างที่มาจากดาวหมาป่าวูฟราเยเอาไว้เป็นอย่างมาก โดยนักดาราศาสตร์ได้ทำการตรวจวัดอัตราการขยายตัวของวงแหวนเนบิวลา เอ็ม หนึ่ง หกเจ็ด โดยใช้การอ้างอิงจากภาพถ่ายที่ได้มาจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble Space Telescope ซึ่งเว้นระยะการบันทึกภาพห่างกันนานถึง สิบเอ็ด ปี ซึ่งผลที่ได้จากการคำนวณทำให้ทราบถึงอัตราการขยายตัวของวงแหวน เนบิวลา เอ็ม หนึ่ง หกเจ็ด ที่แผ่กระจายออกสู่ห้วงอวกาศด้วยความเร็วสูงถึง หนึ่ง แสนหกหมื่นเก้าร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดพาเอากลุ่มแก๊สเรืองแสง แผ่ขยายอาณาเขตกว้างไกลออกไปถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านกิโลเมตร หรือคิดเป็นระยะทางยาวไกลถึงวงโคจรของดาวเสาร์ โดยมีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง และในปี สองพันยี่สิบสอง กล้องโทรทัศน์อวกาศ เจมส์เว็บ สเปซเทเลสโคป ได้เผยให้เห็นถึงรายละเอียดของรูปภาพที่ถ่ายได้อย่างชัดเจน ชนิดที่นักดาราศาสตร์ไม่เคยได้เห็นมาก่อน โดยการใช้กล้องอินฟราเรดอันทรงพลัง ซึ่งเผยให้เห็นถึงต้นกำเนิดของบรรดาเศษฝุ่นอวกาศ ที่สามารถอยู่รอดจากแรงระเบิดแบบซูเปอร์โนวามาได้ ซึ่งเป็นที่สนใจของบรรดาเหล่านักดาราศาสตร์ ด้วยเหตุผลที่ว่า พวกบรรดาเศษฝุ่นผงที่ล่องลอยอยู่ในห้วงอวกาศเหล่านี้ พวกมันเป็นส่วนสำคัญในวัฏจักรชีวิตของการก่อกำเนิดดวงดาวต่างๆในเอกภพ โดยกล้องอินฟราเรดระยะใกล้ เอ็น ไอ อาร์ แคม ของกล้องโทรทัศน์อวกาศ เจมส์เว็บ สามารถปรับความสว่างภาพบริเวณใจกลางของดาวหมาป่า วูฟราเยสตา ทำให้เห็นถึงรายละเอียดรอบๆ และเมื่อนำมารวมกับภาพที่ได้มาจากกล้องอินฟราเรดระยะกลาง เอ็ม ไอ อาร์ ไอ ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถเห็นถึงโครงสร้างที่มีการจับตัวเป็นก้อนของเนบิวลาก๊าซ และฝุ่นของสสารที่พุ่งออกมารอบๆดาวหมาป่า วูฟราเยสตาได้อย่างชัดเจน และต่อไปจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจของดาวฤกษ์ยักษ์แดง Red Supergiant Antares หรือ อัลฟาสโกปี มันเป็นดาวที่สว่างไสวที่สุดในลำดับที่ สิบห้า บนท้องฟ้าในยามค่ำคืน อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ปีแสง ในพิกัดบริเวณกลุ่มดาวแมงป่อง สกอร์ปิอุส หรือกลุ่มดาวราศีพิจิก ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มดาวจักรราศีโซดีแอค บนท้องฟ้าซีกใต้ และมันยังเป็นดาวที่สว่างไสวที่สุด ในกลุ่มดาวตรงจุดพิกัดที่เรียกว่า หัวใจของแมงป่อง ซึ่งมีสีแดงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อมองด้วยตาเปล่า โดยดาวอันทาเรส ลักษณะปรากฏของมัน อาจมองเห็นเป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียว ถ้ามองด้วยตาเปล่า แต่ความจริงแล้ว มันเป็นระบบดาวคู่ไบนารีสตาร์ ที่ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ อัลฟาสโกปี เอ และดาวฤกษ์อัลฟาสโกปี บี โดยดาวแอนทาเรส หรืออัลฟาสโกปีเอ มันเป็นดาวฤกษ์ยักษ์แดง Red Supergiant ในแถบลำดับหลัก Main Sequence มีอุณหภูมิพื้นผิวอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนดาวฤกษ์อัลฟาสโกปี คู่ของมันนั้น เป็นดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินที่มีอุณหภูมิพื้นผิวร้อนจัดถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบหก องศาเซลเซียส เลยทีเดียว มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เก้าร้อยสี่สิบหก ล้านกิโลเมตร และมีมวลมากกว่ามวลของดวงอาทิตย์ของเราประมาณ สิบสอง เท่า และถ้าหากเรานำเอาดาวแอนทาเรส มาแทนที่ดวงอาทิตย์ของเราที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ขนาดของมันจะกลืนกินอาณาบริเวณ แผ่ขยายออกไปไกลถึงระยะวงโคจรระหว่างดาวอังคาร กับดาวพฤหัสเลยทีเดียว ซึ่งเราสามารถมองเห็นดาวแอนทาเรสได้ตลอดทั้งคืน ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวแอนทาเรส มันจะอยู่ตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ และเมื่อถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนของทุกปี ดาวแอนทาเรส ก็จะไม่สามารถมองเห็นมัน บนท้องฟ้าในยามค่ำคืนได้อีกต่อไป เพราะตำแหน่งของมันจะอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากเกินไป ยังมีผู้คนมากมายที่ให้ความสนใจกับกลุ่มดาวแมงป่อง จากการที่มันมีดาวฤกษ์ที่สว่างไสวมากกว่าสิบดวง เรียงตัวกันในลักษณะที่คล้ายกันกับรูปร่างของตะขอ บนทรงกลมท้องฟ้าของโลก หรือตัวอักษร J ในภาษาอังกฤษ โดยดาวทั้งเจ็ดดวงที่เป็นดาวหลักในกลุ่มดาวแมงป่องนั้น ประกอบไปด้วย ลำดับที่หนึ่ง คือ ดาวแอนทาเรส ที่คนไทยรู้จักในนามของ ดาวปริชาติ มันเป็นดาวฤกษ์ยักษ์สีแดง Red Supergiant ที่สว่างที่สุด อยู่ตรงบริเวณใจกลางหัวใจของกลุ่มดาวแมงป่อง ลำดับที่สอง คือ ดาวชาฮูล่า มันเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างเป็นลำดับที่สองในกลุ่มดาว อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ เจ็ดร้อย ปีแสง ซึ่งอยู่ในระบบดาวฤกษ์หลายดวง Multiple Star System ลำดับที่สาม คือ ดาวซากาส มันมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราประมาณ ยี่สิบห้า เท่า ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ยักษ์เหลือง Yellow Supergiant ซึ่งมีมวลเริ่มต้นอยู่ระหว่าง สิบ ถึง สี่สิบ เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ สามร้อย ปีแสง ลำดับที่สี่ คือ ดาวดิชาบับ มันเป็นดาวฤกษ์สีน้ำเงินขาว ที่อยู่ภายในระบบดาวคู่ Binary Star อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสอง ปีแสง ลำดับที่ห้า คือ ดาวกราฟีอัส มันเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในระบบดาวฤกษ์หลายดวง Multiple Star System ที่มีดาวฤกษ์อยู่ในระบบมากถึง หก ดวง อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ ห้าร้อย ปีแสง ลำดับที่หก คือ ดาวเลซาส มันเป็นดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราประมาณ สิบเอ็ด เท่า และมีค่าความส่องสว่างที่มากกว่าถึง หนึ่งหมื่น เท่า อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ หกร้อย ปีแสง และลำดับที่เจ็ด คือ ดาวอนิยาต มันเป็นดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงิน ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราประมาณ สิบสาม เท่า อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีแสง และนอกจากนี้ กลุ่มดาวแมงป่อง ยังเป็นกลุ่มดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของกาแล็กซีทางช้างเผือกเราอีกด้วย